10 วิธีใช้ชีวิตแบบไม่เหนื่อย หลายคนอาจจะเคยบ่นว่า โอ้ยทำไมชีวิตนี้มันช่างใช้ยากเย็นแล้วก็ช่างเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน มาลองดูวิธีที่ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เหนื่อยกันครับ แบบแรกเลยนะ พูดเสมอเลยว่าต้องปฏิเสธคนให้เป็น ไม่จำเป็นต้องรับงานทุกงานมาทำไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือคนทุกคน ไม่งั้นเราจะไม่มีเวลาสร้างความสุขให้ตัวเอง และชีวิตเราก็จะเหนื่อยแบบเปล่าประโยชน์ วิธีที่ 2 คือช่างแม่งกับเรื่องเล็ก ๆ บ้าง ไม่ต้องเก็บทุกเรื่องมาคิด โดยเฉพาะเรื่องขยะมันรกสมองเกินไปแล้ว วิธีที่ 3 คืออย่าไปสนใจ skill ปากของคนที่มันไม่ได้ให้ตังค์เราใช้เลย เพราะไอ้พวกนี้มันก็พูดเอาสะใจตัวเองเท่านั้นแหละ มันไม่สนใจหรอกว่าเราจะเดือดร้อนว่าเราจะรู้สึกอะไรยังไงบ้าง 4. เราต้องเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนไร้ตัวตน 5. ถ้าเราช่วยอะไรใครเขาไม่ได้ ก็อย่าไปยุ่งเรื่องของเขามากเกินไป รู้เท่าที่ควรรู้ก็พอนะเอาเวลามาสร้างความสุขให้ตัวเองดีกว่า 6. ซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเองบ้าง ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองบ้าง เพราะชีวิตเราเนี่ยเกิดมามันไม่ได้ต้องลำบากตลอดเวลา สร้างโมเมนต์ดีๆให้กับตัวเองซะหน่อยนะ 7. อย่าไปเสียใจซ้ำซากกับใครบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นแฟนที่มันทำให้เราช้ำใจ หัดสะกดคำว่าเข็ดหลาบให้เป็นซะบ้าง 8. คัดคนที่คอยทำให้เราประสาทแดกออกไปบ้าง เพราะถ้ายิ่งอยู่กับคนแบบนั้น เราเองอะประสักจะเหล็กเอานะ 9. จำไว้นะ ความจนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าตีนกาที่มันขึ้นอยู่บนหน้าเราอีก เก็บเงินออมเงินไว้บ้างก็ดี มีไม่ต้องใช้หมดหรอก 10. ถ้าเราจะวัดประเมินคน ให้วัดประเมินจากสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคนอื่น โดยเฉพาะเวลาที่เขาต้องปฏิบัติกับคนที่ต่ำต้อยกว่า ซึ่งดีกว่าวัดความคิดของคนที่อายุ เพราะอายุมันไม่ได้บอกว่าเขามีความคิดนะ ลองดูครับ 10 วิธีนี้ถ้าเราหัดทำหัดใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว เราจะไม่เหนื่อยแน่นอน